ความยินดีกันบ้างดีกว่านะฮะนี่เลยนะครับสำหรับคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่หลายคนบอกว่าเออดูน่ารัก
อ่าครับผม คู่จิ้น และที่สำคัญทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะเลิกรา
ฮะ ครับ
กับคนรักของตัวเองในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
ถูกต้อง เออเออ
นะฮะ
เออเออ
ทำให้ทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะฮะสื่อมวลชน
ฮะ ครับผม อืม
และก็คนธรรมดาอย่างเรา
ฮะ
นะฮะคนธรรมดานะครับผม
คนธรรมดาอย่างพวกเรานะครับ
นะฮะก็ให้ความสนใจแล้วก็เอ๊ะที่เราจิ้นจิ้นกันมาตลอดหลายๆปีที่ผ่านมา
ฮะ ฮะ
มีแนวโน้มแล้วแหละมั้งเออ
เออนี่ไง นั่นก็คือคุณบอยปกรณ์นะฮะกับมาร์กี้นั่นเองนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่จะเป็นงานงานไปเอ่อคุณบอยเนี่ยเขาไปทำบุญวันเกิดนะฮะที่บ้านเด็กอ่อนพญาไทปากเกร็ดนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใส่เสื้อนะฮะคุณบอยเขาใส่เสื้อที่คุณมาร์กี้ซื้อให้
ครับผม อ๋อครับ อ๋อ เสื้อบอล เป็นเสื้อฟุตบอลตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ถูกต้องนะครับและทั้งคู่เนี่ยก็เลยเอ่อเตรียมแผนนะฮะแล้วก็ไปร่วมเอ่อทำบุญวันเกิด
ครับ อ๋อวันมวย
โอ้น้องปีใหม่น่ารักจังเลยลูก
วันมวยวันมวย
เออในวันเออเออเออน้องวันโหมยนะขอประทานโทษนะฮะเออน้องวันโอ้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 เออนะฮะ
ครับผม <laughs> เห็นไหมมีการโอ้อาเห็นไหมเราจะไม่ให้เราจิ้นได้ยังไงพี่
เออนะครับนะทั้งซึ่งตอนนี้เองเนี่ยทั้งคู่ก็ยังบอกว่ายังคงเป็นพี่น้องกันอยู่ที่สนิทกัน
ใช่ไหม ครับผม อ่าใช
นะฮะงานนี้เนี่ยคุณบอยก็ทำเสื้อขายด้วยนะครับแล้วก็แฟนคลับก็เขาเรียกว่าไปร่วมนะฮะทำบุญวันเกิดกันมากมายเดี๋ยวไปฟังทั้งสองคนกันดีกว่าครับว่าว่าอย่างไรกันบ้าง
่ ครับ อ่ะ ว่ายังไง
ปีนี้ก็ปีที่สามครับผมปีที่สามเหมือนเดิมเหมือนเดิมก็หลักๆ
ค่ะ ค่ะ
เราก็เหมือนกับเป็นประเพณีของงานวันเกิดของเราสองคนครับก็มีขายเสื้อเพื่อนำเงินเนี่ยไปร่วมทำบุญด้วยกันที่มาที่นี่ก็คือหนึ่งก็คือเป็นสถานที่ที่ผมกับวันใหม่เจอกันที่นี่ด้วยครั้งแรกนะครับผมแล้วก็
ใช่ อืม ค่ะ
เรารู้สึกว่าที่นี่ก็สถานที่ก็ค่อนข้างอำนวยด้วยนะครับแบบว่าเพียงพอต่อรองรับผู้คนด้วยเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ใช่
เวลาเราทำบุญกันเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มี แบ่งทำบุญที่นี่ด้วยแต่ว่าเราก็แบ่งกระจายไปที่อื่นด้วยครับผม
ค่ะ ไปที่อื่นด้วยใช่ ก็ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ก็ไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ไหมอะเซอร์ไพรส์ไหม
นะกี้ ก็ผมก็เฉยๆแต่ก็คือเขาซื้อเสื้อฟุตบอลให้ผมฮะซึ่งถามว่าชอบไหมผมก็ชอบกี้อาจจะเซอร์ไพรส์กว่าผมนิดนึงเพราะว่าผมก็ไม่มีทั้งของให้แล้วก็ไม่ไปงานวันเกิดนางด้วย
ค่ะ มีมีแต่ส่ง Happy Birthday มาส่งเป็นแบบวิดีโอ Happy Birthday เราง่วงละเราไปแล้วนะ
คือคือถ้าถามผมผมก็เข้าใจนะที่ทุกคนแบบจับตามองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าแบบเราก็สนิทกันมากแล้วก็แบบจิ้นจากในละครมาด้วยแล้วพอทุกต่างคนต่างโสดก็แบบ
ค่ะ ใช่ อืม
ก็ต้องมีคนจับตามองเป็นประเด็นเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่จริงมันก็ชินแล้วนะเพราะว่าคือก็มีข่าวด้วยกันแบบนี้มา
ใช่ใช่ <laughs>
นานมากนานมากๆแล้วด้วยใช่
ใช่ใช่ใช่ก็ค่อนข้างชินคืออนาคตมันก็เป็นเรื่องที่เราเราผมพูดจริงๆคือมันก็ไม่แน่นอนแต่ที่บอกว่าไม่แน่นอนไม่ได้แปลว่าวันนี้มันมีโอกาสคือแค่ไม่อยากว่าเดี๋ยววันนึงมันเกิดอะไรขึ้นแล้วแบบเรามาผิดคำพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่ทุกวันนี้เป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรจริงๆ
ค่ะ คาดเดาไม่ได้ ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นพี่น้องกันไม่มีอะไรครับผม
อ่ะนะครับ เป็นพี่น้องการไม่มีอะไรจริงๆนะฮะก็ร่วมกันมาสามปีแล้วนะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็แฟนคลับก็อิ่มบุญอิ่มกุศลกันไปตามๆกันเหมือนกัน
ใช่แล้วครับฟินเรียกว่าฟิน
นะฮะ ฟินน่ารักน่ารักกิ้วกิ้ว
อ่านะครับมาต่ออีกหนึ่งคู่ดีกว่าอันนี้จะเรียกว่าคู่จิ้นคงไม่ได้แล้ว
นะฮะ ครับ ฮะ เอาไม่จิ้นแล้วเหรอ
คบหาดูใจกันมานานมาก
อ๋อครับ
นะฮะกับใบเตยอาสยามแล้วก็พี่ดีเจแมนนั่นเองนะครับผมก็
ครับ ฮะ
ล่าสุดเนี่ยในงานคอนเสิร์ตนะฮะจะมีคอนเสิร์ตที่ผ่านมาเนี่ยมีพี่แมนขึ้นไปร้องเพลง
ครับ อืม ฮะ
พี่ใบเตยเนี่ยก็ตั้งใจจะไปเซอร์ไพรส์ครับผมซื้อดอกไม้ช่อเบ้อเริ่มเทิ่มเลย
อืม ครับ อืม
นะฮะบึ่งรถไปเผอิญครับพี่
ฮะ เป็นไงครับ
รถชน
อ๋อรถชนใช่ฮะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะฮะ
เออนะฮะ ถูกต้องครับผมก็คือว่าจะไปเซอร์ไพรส์ใช่ไหมแล้วก็ไปรถชนอยู่หลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะฮะก็ไปชนแต่ไม่ได้ชนอะไรใหญ่มาก
ครับ ครับ อ่า
ไปชนเออเขาเรียกว่าแท่งปูนนะฮะรับเหมาก่อสร้างซึ่งบริเวณนั้นอ่ะเป็นแหล่งเป็นสถานที่ก่อสร้างอยู่นะฮะก็คงจะรีบอะเนาะ
แท่งปูนใช่ ฮะ กลัวไปไม่ทัน
ใช่กลัวไปไม่ทันครับแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากเนี่ยมาอัปเดตอาการให้เราได้ฟังกันเป็นยังไงบ้างไปฟังพี่ใบเตยกันครับ
ครับ อืม
ต้องถามเจ้าตัว
ดีครับก็บอกเขาเขาก็รีบมาเลยบอกงานการกุศลนะของขึ้นก้านปลาขึ้นปลาอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เต็มที่ครับก็เนี่ยแหละฮะ
<laughs> รถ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  เกยหน้าตอนนี้กันชนแบบว่าเละแล้วค่ะลืมบอกว่าไปชน
อ้าว จริงเหรอ
<laughs> ชน
ที่ไหนอ่ะ
ที่แถวพระรามเก้า
วันนี้เหรออ้าวไปชนกับใคร
ชน
อ้าว
ชน
ไม่รู้เรื่องเลยอ้าวรถชนจริงเหรอ
ใช่
แล้วยังไงอะใครผิดใครถูก
ข้างหน้าเละหมดเลยค่ะไม่มีใครผิดใครถูกหนุ่มไปไปนั่นเขาเองคือเลี้ยวแบบรีบมากเพราะว่าแบบกลัวไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาว่าเป็นเป็นเหมือนที่รับเหมาก่อสร้างแล้วหนูขับพุ่งไปหาเขาเองค่ะก็เลย
อ๋อไม่มีคู่กรณีคือชนกับมโนว่างั้นเถอะชนกับคนที่แบบ
ใช่ ชนกับเขาเรียกว่ามันเป็นสถานที่ก่อสร้างอยู่ตรงตรงหลังเซ็นทรัลพระรามเก้าแถวๆนั้นเลยค่ะไม่เหม่อค่ะแต่ว่าด้วยความรีบ <laughs> ก็แบบว่าพยายามจะขึ้นไปแล้วแบบลักไก่กับกับรถอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบข้างหน้าแบบข้างหน้าแบบกันชนอะไรหักหักหมดเลยแต่ไม่รู้หรอกตอนชนก็นึกว่าเฮ้ยไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ทำไมแบบรู้สึกว่ารถมันคลืดคลืดคลืด
ไก่วรายุทธเหรอ
<laughs> เคมเตรียมเคม
คือผมไม่คิดว่าจะมีวันนี้เพราะว่าน่าจะเป็นตั้งนานแล้วครับการขับรถของนางนี่แย่มากแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเอาละละฟาดเคราะห์สักที ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยระวังเลยฮะผู้หญิงครับเป็นเรื่องแต่ว่าไม่เป็นไรก็โอเคแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
นะฮะสัมภาษณ์สดจริงๆรู้ตรงนั้นเลยนะฮะป้าป้า
ครับผม ป้าป้า
ป้าดีเจแมนนะฮะรู้ตรงนั้นเลยนะฮะ
ป้า
เออป้าครับผม
ว่า เออป้าก็ป้าเอาป้า
ครับผมอิจฉาเนี่ย
นะฮะ ตกตกลงว่าตกลงว่าไอ้เรื่องดอกไม้มาเซอร์ไพรส์นี่คือไม่มี
ไม่มีประเด็น
คือรถชนเซอร์ไพรส์กว่า
เซอร์ไพรส์มาก
เลิศตรงนี้ไงใบเตยนะครับนะนะฮะไงก็ปลอดภัยก็ดีแล้วแหละนะครับ
ครับผม ใช่แล้วครับผมมาครับผม
มา ข่าวสุดท้ายในวันนี้ฮะ
กับอีกหนึ่งคู่นะฮะที่ตอนนี้คือถ้าเกิดว่า
อืม